โหเดตั้งอย่างนี้เลยไม่มีงุ้มมีง้องอะไรกับใครอ่ะข้าจะตั้งธงอย่างนี้เลย
นี่ดูพื้นดินที่มันร่วงไปแล้ว
นี่ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูเขาล่วงเลยครับ นี่แหวกดูหลักฐานการทำงานของเขา โอ้โหแล้วงวดหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ก็ถึงได้ตามให้มา
1 เม็ดสามารถผลิตได้200ถึง380เมล็ด หารครึ่งหนึ่ง อาหารครึ่งหนึ่งก็เหลือเอา200หารครึ่งหนึ่งเหลือ100ไอ้100 เม็ดที่เหลือเนี่ยให้ขึ้นแค่50โอ้ตายแล้ว <laughs> อุ้ยชีวิต ชาวนาจะเหลืออะไร
แต่นี่ตั้งหน่อขึ้นมาแล้ว นี่
แตกแล้วด้วย
แตกแล้วด้วยนี่
คุยทำไมมันเร็วกว่าปกติเหรอ
พึ่งนี้พอร่วงลงดินแล้วถ้าน้ำแห้ง
คือเลย
มันจะเริ่มขึ้นเลย
ชื้นไงมันชื้นไง
นี่
คุยธรรมดามันต้องฝังเข้าไปแล้วก็งอกนะ
ไม่ขวางพึ่งนี้
รุ่นนี้ไม่ฝัง
ไม่มีฝังรุ่นนี้ไม่มีฝังเขาจะเริ่มพอล่นดินไปได้ถ้าดินแห้งแล้วมาเจอเปียกนิดก็จะเริ่มขึ้นเนี่ย
คือแหละ
พึ่งนี้จะเริ่มขึ้นหมดเนี่ย แล้วไว
โอ้โห อันตรายจัง
ใช่ครับ
ใช่ พวกนี้จะขึ้นไว
โหแต่ก็เยอะร่วงไว้เต็มเลยแต่ก็ยังดีนะยังมีพี่จะเผานะเพราะว่าผมเห็นแมลงที่เป็นประโยชน์ต่อพืชในนาพี่เต็มเลย
เยอะ ถ้าใช้ตัวนี้ก็ไม่เผาเพราะตัวนี้จะย่อยฟางได้หมด
ไม่ต้องเผาของเรา ใช่
ถ้าได้ใช้ตัวเนี้ยจะไม่เผาฟางแล้ว
จะได้ใช้ตัวไหนตัวนี้มันคือตัวไหน PR หน่อยรวยด้วยเกษตรนี่รวยด้วยเกษตรคุณผู้ชมครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับด้วยตาเปล่าสามารถจะชี้ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนบ้างเพราะที่เราเห็นสังเกตง่ายเพราะตอนนี้มันเหลือแต่แส้แล้ว
รวยด้วยเกษตร อ่า
เหลือแต่แส้แล้วร่วงหมดแล้ว
ร่วงหมดแล้ว
เพราะว่านี่มันใกล้เกี่ยวพี่จะเกี่ยวเมื่อไหร่ครับ
ใช่เกี่ยวบ่ายเนี้ย
เกี่ยวเลยเหรอ
อ่า
บ่ายนี้
น่า
คาดว่าจะได้กี่เกวียน ที่นี่แปลงนี้เท่าไหร่ครับกี่ไร่
17
17 ไร่กี่เกวียน
10
ได้ผมสนับสนุนให้ได้สาธุ <laughs> ถ้าเกิดได้10ก็ถือว่า เก่งใช้ได้แต่ก็ถือว่าหนาพอสมควรหวานเท่าไหร่กี่ถัง
ว่านี่มัน เท่าไหร่20
25 ท่อนท่อนละ 2 ถัง
25 ท่อนท่อนละ 2 ถังครึ่ง
2 ถังครึ่ง
25 ท่อน
ก็3 ถังที่ต่อไร่เนี่ย
ไม่ถึง ถึ
25ถึงสิ
งไร่ละ3 ถัง
25เพราะ20 ไร่เนี่ย5 ถังเลยนะ2ต่อละถังครึ่งนี่เห็นไหม25 ท่อนนะ ใช่ป่ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับแต่หวานหนา เขาบอกว่าหวานหนาเนี่ยไม่ดีนะไม่ใช่ว่าจะดีนะ
ไม่ดี
ไร่หนึ่งอย่าให้เกินสักประมาณ2 ถังถึง2 ถังครึ่งพอแล้ว
พอ
ให้พื้นที่มันแตกกอบ้าง
อ๋อแต่เราก็ต้องดูข้าวอีกไงข้าวพันธุ์ไหนแตกไม่แตกมันนี่ข้าวมันอยู่ที่พื้นดิน
มันอยู่ที่ที่ด้วยนะ ที่ดีปุ๊บมันก็แตก
อ๋อ
การทำเกษตรกรรมเนี่ยเริ่มจากดิน
อ๋อ
ถ้าดินดีอย่างอื่นดีหมด
อ๋อ
ทั้งตัวกันแมลงทั้งตัวกันไอ้โรคพืชทั้งตัวอะไรพวกนี้ดีหมด
คุณผู้ชมและเกษตรกรรู้จักดินดีพอหรือยังครับ ดินนั้นจัดเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งในการปลูกพืชเลยนะครับ พืชจะเจริญเติบโตแข็งแรงหรือให้ผลผลิตดีหรือไม่นั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากดินเป็นปัจจัยสำคัญ ดังนั้นการบำรุงรักษาดูแลให้ดินอุดมสมบูรณ์นั้น จึงเป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่งในการปลูกพืช และดินที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชนั้นจะต้องมีค่า pH 6.0 ถึง 7.0 จึงถือว่าเป็นดินที่เหมาะสมต่อการปลูกพืชนะครับ เพราะถ้ามีค่า pH ต่ำกว่า 6.0 ดินนั้นจะมีความเป็นกรด ส่วนดินที่มีค่า pH สูงกว่า 7.0 ดินนั้นก็จะมีความเป็นด่าง ซึ่งทั้งค่าความเป็นกรดและด่างของดินนั้น ถ้ามีมากก็ยิ่งส่งผลเสียต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับ และประโยชน์ของการดูแลรักษาบำรุงดินนะครับ จะมีข้อดีหลาย ๆ ข้อ ข้อ 1 ทำให้ดินจับตัวกันเป็นก้อนเล็ก ๆ นะครับ ดินจะร่วนซุยไถพรวนง่าย ระบายน้ำและอากาศได้ดี รากพืชก็จะเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยนะครับ ข้อ 2 นะครับ จะทำให้ดินอุ้มน้ำได้มากขึ้น และลดการระบายน้ำออกจากดิน ทำให้ดินดูดซับธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นอีกด้วยครับ อินทรีย์วัตถุจะสลายตัวปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืช ทำให้ธาตุอาหารพืชในดินละลายออกมาเป็นประโยชน์อย่างมากครับ และข้อ 3 นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีที่ใส่ลงไปในดิน ให้เป็นประโยชน์แก่พืชมากขึ้น และลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ในระยะยาว ข้อ 4 ดินที่ดีจะทำให้ได้รับผลผลิตสูงขึ้น และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีขึ้นครับ
นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราทำให้มันไม่หนาปุ๊บเนี่ยแดดมันสามารถส่งถึงพื้นเนี่ยแดดไม่ถึงเห็นไหม
ช่วงมันจะโป่งมันจะโป่งกว่ากัน
พอมันโป่งปุ๊บเนี่ยมันจะคุมโลกให้เราหมดเลยปลอดภัย ได้ข้าวเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรพวกนี้นะครับชัดเจน คุยไปแล้วก็แสบตาไปครับ <laughs> คุณผู้ชมครับเราเดินตามดูไปเรื่อยๆ เราเดี๋ยวบ่ายนี้พี่ควรเกี่ยว
เกี่ยวเกี่ยว
นะครับแล้วก็ถ้าปุ๊บเกี่ยวได้เอาน้ำเข้าเลย
ก็พรุ่งนี้ ก็เกี่ยวเสร็จ
แล้วก็ย่ำเลย
ย่ำ
ฉีด1 ลิตรผสมน้ำ100 ลิตรฉีดให้ได้2 ไร่ นะครับแล้วเราก็จะตามกลับมาดู3 วัน 4 วัน
4 วัน
พี่ควรตี
วันจันทร์ฉีด
วันจันทร์ฉีด
อ่า
อีก4 วันตีก็ประมาณวันพฤหัสวันศุกร์
อ่า
เดี๋ยวนัดโทรคุยกันว่าตีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาดู
อ่า
ว่าพี่ชอบไหมมันยุ่ยขนาดไหนอะไรยังไงแล้วก็7 วันคาดทำเลน
มาหว่านได้เลย
วานเลย แล้วเรามาดูกันว่างวดหน้าแปลงนี้จะเป็นยังไงครับเจ้าไอดีเสมอ
ดินเสมอ
นี่
เนี่ย
มันหน้ามันเขี้ยวนะ <laughs> คุณผู้ชมครับตอนนี้หญ้าก็สำคัญข้าวดีดมาหลากหลายประเภทเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่ง พี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการของเราอยู่ระวังครับไอ้เรื่องพวกนี้มีต้นสองต้นนะอย่าชะล่าใจ นั่นคือจุดเริ่มต้น แรกๆโอ้โหข้าวอะไรปนนะดีนะลวง
สวยมองแล้วสวยยังไม่ออกรวงสวย <laughs> พอออกรวงแล้วง่ายท้อง
สวย <laughs> ตามมา
พอออกรวงทับยังง่ายท้อง
โอ้โหจะหนาวเน็ตนะครับแล้วเราจะกลับมาตามดูพื้นหน้าแปลงนี้ของพี่นี่พี่ปณีกับพี่ควรคุณผู้ชมจำหน้าไว้นะไม่ยอมผมนะกลัวดำ <laughs> พิธีกรดำปีเลยชาวนาหน้าขาว นะครับเราจะตามมาดู พื้นนาแปลงนี้ นะครับว่าใน ครั้งต่อไปเนี่ยไอ้เจ้า ดีเสมอ มันจะกำเริบเยอะแยะมากมายไหมเราบอกว่า3รุ่นเราชัดเจนพี่รู้นะวิธีการรู้ติดตามมาตลอดอยู่แล้ว
ดู
เพราะว่า1รุ่นไม่สามารถแก้ข้าวดีได้หมดจนนะเราเข้าใจแล้วเราอยากจะคุยเรื่องการ
อ่า
เช็คพันธุ์ข้าวให้ดี ในอนาคตครับเราจะพยายามทางรายการจะพยายามหาพันธุ์ข้าวดีๆมาฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรกันแล้วอย่างหนึ่ง คุณเลือกเอาเลยเดี๋ยวเราจะตามเก็บตั้งแต่เขาหวานเขาเริ่มเจริญเติบโตเป็นไงมีข้าวดีดไหมอะไรไหมให้เห็นกันเลยซื้อกันประเภทว่ายังไม่ได้เกี่ยวเลย เล่นกันอย่างนั้นเลยดีไหม
อันนี้
ต่อไปพื้นนี้จะปลูกพันธุ์ข้าว
<laughs> พันข้าวขาย
น่าสนใจนะ ครับแล้วเราตามกันมาดูพื้นหน้าแปลงนี้ในครั้งต่อไปครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้าวดีดเสมอ ข้าวดีดชนิดใหม่ที่มีแนวโน้มในการสร้างความเสียหายได้มากกว่าข้าวดีดที่เกษตรกรประสบอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่สำหรับแปลงนาของคุณสมควร ที่กำลังจะใช้หัวเชื้อชีวภาพเข้มข้นตรารวยด้วยเกษตร ในการแก้ไขปัญหาข้าวดีดเสมอนั้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร จะได้ผลมากน้อยแค่ไหน ทางรายการจะกลับมาติดตามในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ